ค่ะพอดีวันนี้เราเราได้เอาข้าวไปส่งที่จังหวัดจันทบุรีก็เป็นการเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนสินค้าระหว่าง จันทบุรีกับบุรีรัมย์ก็โครงการนี้เราทำมานานแล้วเป็นสิบปีแล้วค่ะที่เอาข้าวไปแล้วก็เอาผลไม้กลับช่วงที่มีผลไม้ตามฤดูกาลก็วันนี้ก็จะมีทุเรียนมีมังคุดมีเงาะ สามชนิดที่เราเราเอาลงมาก่อน ทีนี้ในส่วนของตรงนี้จะเป็นของ ของสมาชิกสหกรณ์ทั้งหมด ที่ขลุงนะคะที่เขาปลูกเองเป็นประธานกลุ่ม ซึ่งเขาจะรู้ว่าอายุของผลไม้เนี่ย ขนาดไหนตัดได้แล้วไม่อ่อน เป็นของคุณภาพดีเพียงแต่ลูกเขาไม่สวยเท่านั้นซึ่งการแลกเปลี่ยนสินค้าตรงเนี้ย เราทำมาตลอดเดือนหนึ่งเราส่งประมาณสี่รอบ สี่รอบของ ของการไปจันทบุรีนะมันมีหลายสหกรณ์อย่างสหกรณ์เมืองจันทร์สหกรณ์ขลุงสหกรณ์เครดิตยูเนียนอย่างเงี้ย ก็คือข้าวบุรีรัมย์เนี่ยเป็นข้าวที่เหมือนเขากินติด กินติดแล้วเขาก็ไม่อยากเปลี่ยนเจ้าใหม่ก็เลยต้องเชื่อมโยงกันแบบนี้ทีนี้พอมีข้าวเราไปปุ๊บพี่น้อยก็มองว่าเราน่าจะเอาผลไม้ทางโน้นขึ้นมาเชื่อมโยงแลกเปลี่ยนกัน ก็ มาก็ทำมาหลายปีแล้วก็ผลประกอบการก็ดีนะคะเรื่องในส่วนของตัวนี้ก็ถึงกำไรไม่เยอะเราก็ได้ช่วยสมาชิกระหว่างสหกรณ์ซึ่งกันและกันนะคะราคาในส่วนของราคาทุเรียน ทุเรียนเราขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เราจะขายต่ำกว่าราคาตลาดซึ่งตลาดเนี่ยเราไม่รู้จักว่าเกรดเป็นแบบไหนแต่เราไม่ได้ว่าใครนะ ก็คือ เราขายราคาคุณภาพหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ไม่ได้บวกเยอะ เอาแค่นิดๆหน่อยๆพอพวกเรากินอร่อยกันนะเนาะ ก็แล้วเงาะก็จะขายเป็นเงาะเงาะพันธุ์สีทองสามกิโลร้อย แล้วก็จะมีมังคุดมังคุดช่วงนี้กำลังแพงอยู่ ก็จะขายหกสิบห้าบาท ซึ่งมีมาจำนวนไม่เยอะเท่าไหร่ก็ ใครสนใจก็มา ซื้อได้ที่ชุมนุมโทรมาก็ได้ค่ะว่าไปส่งที่ไหนเรายินดีส่งให้ก็ดูในเพจของบุรีรัมย์นะคะ เพจบุรีรัมย์รวมอร่อยแล้วก็เพจของชุมนุมสหกรณ์บุรีรัมย์นะคะถ้าสนใจก็สั่งซื้อเข้ามาแล้วก็มารับสินค้าที่นี่ก็ได้หรือจะให้เราไปซื้อไปส่งให้ก็ได้ค่ะทุเรียนเนี่ยมาประมาณร้อยลูกน่าจะประมาณสี่ ถึงห้าร้อยโลค่ะ เอามาแค่นั้นก่อน ยะลา ของระยอง
ที่ที่ที่เป็นเครือข่ายเรา
ค่ะแล้ว ประมาณวันที่สิบหกเราจะมีทุเรียนมาขายอยู่หน้าชุมนุมสหกรณ์ในราคาถูกเจ้าของสวนมาเอง ทุเรียนระยองนี่อร่อยอร่อยเหมือนกันนะคะ จะมีทุเรียนกับมังคุดจะมาตั้งขายอยู่ข้างหน้าเลย แล้วในส่วนของภาคเหนือเราจะมีสับปะรดห้วยมุ่น ที่แลกเชื่อมโยงกับข้าวกับเราเนี่ย จะมีผลไม้มาขายให้ช่วงที่ผลไม้ออกจะมีตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีลองกองขึ้นมาลำไยพวกนี้มีตลอด
แล้วเทียบกับปีก่อนๆนี้เรามีการแลกเปลี่ยนมีการเชื่อมโยงกันเพิ่มขึ้นเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าสำหรับจำนวนผลไม้ที่เราจะมีการแลก
เปลี่ยนเหมือนกัน เพิ่มเพิ่มขึ้นค่ะ ก็ยัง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 สหกรณ์การเกษตรของยะลาเงี้ยเขาเอาข้าวผลไม้ขึ้นมาเต็มคันรถสามตันเนาะเขาก็เอาข้าวเรากลับลงไป กลับลงไป ข้าวอาจจะลดลงเพราะว่ามันติดเข่งติดอะไรเนาะ ก็ของยะลามาก็อันนี้ก็คุณภาพดีเป็นทุเรียนเกรดที่ส่งจีนเลย คืออันนั้นเราได้กินแบบแบบเหมือนของดีอะแล้วแล้ว ผิวเปลือกบางนิดเดียว แล้วจะมีมังคุดมีลองกองถ้าเป็นของของเอ่อ เอ่อยะลานะ แล้วของอุตรดิตถ์นี่ก็แลกเปลี่ยนพวกเป็นมะม่วงเป็นสับปะรด ผลไม้ตามฤดูกาลที่เขามีอะนะ ค่ะก็นำขึ้นมา คือการทำตรงนี้ก็คือ เหมือนเราได้ไปทั้งสองขาเนาะคือไม่ได้ตีรถขาขาขารถเปล่ากลับอ๋อในส่วนของลูกค้า ท่านใดที่สนใจที่จะมาซื้อสินค้าที่ชุมนุมสหกรณ์ก็ ติดต่อเบอร์ ศูนย์ สี่ สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง หรือเบอร์ผู้จัดการ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ศูนย์ หก ศูนย์ สอง ศูนย์ สหกรณ์ตั้งอยู่ตรงข้ามกับตลาดกลางยางพารานะคะทางไปทางไปสนามบินอะ อยู่ออกนอกเมืองมาประมาณประมาณสองกิโล ถ้าท่านสนใจก็ให้มามาชมมาชมดูมาชมมาชิมที่นี่ก่อนมั่นใจแล้วทั้งซื้อ นะคะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ